สวัสดีชาวหมึก ชาวโยตกหมึก ชาวเหยื่อปลอมตกหมึกทุกท่านครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับโยค่ายหนึ่ง เห็นกล่องด้านหลังทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ตกหมึกชายฝั่ง นั่นก็คือ Yamashita นะครับ นี่เลย เป็น Yamashita Egi Sutte Series R นะครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ที่คุ้มค่าที่สุดของ Yamashita นะครับ เพราะว่าราคาของเขาจะไม่สูง ทุกคนสามารถที่จะจับต้องได้ อย่างที่หลายคนรู้กันครับ โยของ Yamashita จะมี budget ที่ค่อนข้างสูง มีงบที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Sutte Series R นี้ก็จะอยู่ใน rate ราคาที่ทุกคนจับต้องได้ และเขาก็มีวัสดุที่ดีด้วยนะครับ ตามสไตล์ของ Yamashita แล้วจะมีอะไรบ้างก็มาฟังกันครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มกับรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ Yamashita Sutte Series R Black Gold Black Gold คือชื่อสีของเขาเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เลยเป็นสีดำตัวนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตะกั่ว 2.2 เป็นตะกั่ว 2.2 ที่เทียบกับเวทน้ำหนักก็คือ 6.5 กรัม อัตราการจมน้ำของเขา การ sinking ของเขาก็จะอยู่ที่ 8-9 วิต่อ 1 เมตรนะครับ หมายความว่าเจ้าเนี่ยจมน้ำแบบนิ่งๆเลยนะ จมน้ำแบบนิ่งๆจะใช้เวลา 8-9 วิต่อ 1 เมตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปครับ เล่นง่าย ตัวขนาดตัวของเขาก็จะมีขนาดความยาวช่วงตัวอยู่ที่ 6.6 เซนติเมตรนะครับ ถือว่าเป็นความยาวที่ขนาดกำลังดีเลย ภาษาใต้เรียกว่านาดซ้วย ขนาดกำลังสวยนะครับ หมึกก็จะเล่นได้ทั้งหมึกใหญ่แล้วก็หมึกเล็กเลยนะครับ เป็นช่วงตัวที่ไม่ได้ยาวเกินไป เป็น 2.2 นะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงตัววัสดุของเขานะครับ อย่างที่รู้กัน Yamashita ตัวเนื้อผ้าของเขา จุดขายของเขาก็คือเป็นผ้า UV นะครับแล้วก็ส่วนหัวก็จะเป็นส่วนหัวแบบเรียวเล็กสวยงาม เห็นไหมครับ รูปทรงสวยงาม ก็ลูกตะกั่วของเขาก็จะมาแบบบางนะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ โฟกัสไหมตะกั่วเขาเห็นไหมครับ จะบางนะครับ ก็จะทำให้เคลื่อนตัวได้คล่องตัวนะครับ action คล่องตัวทำให้มันไม่ดูผิดธรรมชาติเกินไปเวลาสร้าง action การตกหมึกนะครับแล้วทีนี้เราจะมาในส่วนของชาบาของเขานะครับ นี่นะครับ ชาบาของเขาก็ แข็งแรงแน่นอนครับซีรีส์ R ชาบาของเขาไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะครับเวลา ติดหินก็จะสามารถที่จะดีดหลุดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ชาบาของเขาคมมากนะครับเนี่ยคมมากๆเลย เกี่ยวง่ายครับ แล้วก็ มีความกว้างของชาบาที่ ไซส์ค่อนข้างดีเลยครับ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป ตัว ยึดชาบาของเขานะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นแบบใสแล้วก็เป็นเรือนแสงด้วย เจ้าตัว Black Gold ตัวนี้นะครับ สีมันก็จะเป็นสีดำใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ยังมีความโกลมีความเรือนแสงอยู่อาจจะไม่ได้เรือนแสงมากเท่ากับตัวซีรีส์อาร์สเต้ตัวอื่นนะครับแต่ก็ใช้ได้แน่นอนครับกลางคืนเล่นได้กลางวันเล่นดีเลยโดยเฉพาะน้ำใสนะครับ น้ำใส เป็นชาบาแบบ เมื่อกี้ผมไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่าเป็นชาบาแบบ ไม่ขึ้นสนิมนะครับตกน้ำเค็ม Yamashita เขาทนมากครับเรื่องนี้ เห็นไหมครับ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะมา โยนลงในน้ำให้ทุกคนได้ดูว่าตอนอยู่ในน้ำมันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะหย่อนแล้วนะครับ ดูนะครับอยู่ในน้ำ เห็นไหมครับ ปรับโฟกัสเอง นี่ก็คือน่าจะหน้าตาของเจ้า Yamashita ตอนอยู่ในน้ำนะครับว้าวทรงแบบสวยมาก ทรงเข้าได้จริงๆนะครับ ก็จะทำให้หมึก ไม่ระแวงด้วยนะ เจ้าสีดำ Black Gold นี้อย่างที่ผมบอกไปครับ เล่นได้ดีเลยก็คือในสภาพน้ำที่ ใสนะครับใสแบบออกเป็นสีฟ้าสี น้ำใส ฟ้าปนเขียวของทะเลนะครับ น้ำนิ่งๆเนี่ยน่าจะใช้ได้ดีเลย นะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้า Yamashita Black Gold Series R ชื่อของเขาชื่อเต็มก็คือ Yamashita Egi Sutte Series R Black Gold นะครับตัวนี้ แล้วครั้งหน้าจะเป็นตัวไหนอีกก็ รอติดตามได้เลยนะครับผมจะหามารีวิวได้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ